มาเร็วมายามว่าเช้าอึดอาด ให้มันสปืดสปาดกันหน่อย มาเร็วมาวันเวลามันไม่คอยมา enjoy ปล่อยใจให้จี๊ดจ๊าดปลุกชีวิตเอาให้มันสนุก สุขเข้าไว้สุขเข้าไว้อย่าหวั่น ปล่อยอารมณ์ลอยไปตามสวรรค์ ทำทุกวันให้มันเป็นของเรา จืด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  ตืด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 สปาสปาจิจ้ากันหน่อยเร็ว ได้เวลาเฮลกันแล้วสิเรา อย่ามัวนั่งซึมเดียวไม่ทันเขา มาเปลี่ยนชีวิตพิชิตความฝันสปืดสปาจิจ้ากันสิจ้า มาสิคะลุกขึ้นมาเร็วพัน ทำให้วันเป็นของเราทุกวัน สร้างสวรรค์ในหัวใจใจเธอยังสู้ไหมปล่อยใจให้สปืดสปา ใจได้ก็เข้ามา ใจชักช้าอย่าดูค่ะมันเจ็บคอ เฮ้ เพราะที่นี่เขารีบในผลลัพธ์ค่ะ เฮ้เฮ้เฮ้ตืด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 ฮ่าฮ่าตืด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  ตืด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 เหตุผลของคนสำเร็จเป็นอย่างไรคลิปนี้มีคำตอบค่ะ สปืดสปาจิจ้ากันหน่อยแล้ว ได้เวลาเฮลกันแล้วสิเรา อย่ามัวนั่งซึมเดียวไม่ทันเขา ปรับเปลี่ยนชีวิตพิชิตความฝันสปืดสปาจิจ้ากันสิจ้าเฮ้มาสิคะลุกขึ้นเร็วพัน ทำให้วันเป็นของเราทุกวัน สร้างสวรรค์ในหัวใจใจเธอยังสู้ไหมปล่อยใจให้สปืดสปาด เฮ้เฮ้ ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า สปืสปาจิจาดกันหน่อยแล้ว ได้เวลาเฮลกันแล้วสิเรา อย่ามัวนั่งซึมเดียวไม่ทันเขา มาเปลี่ยนชีวิตพิชิตความฝันสปืสปาจิจาดกันสิจ๊ะ มาสิคะลุกขึ้นมาเร็วพัน ทำให้วันเป็นของเราทุกวัน สร้างสวรรค์ในหัวใจใจเธอยังสู้ไหมปล่อยใจให้สปืสปา กันสิเรา เย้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  สปืสปาค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะวันนี้นะคะอ่ะทักทาย นิดหน่อยอีกหนึ่งเพลงระหว่างรอเพื่อนนะคะวันนี้นะคะมีคำตอบสำหรับคนที่อยากสำเร็จเร็วนะคะสำหรับคนที่คิดว่า มันคงต้อง เป็นแล้วแต่บุญวาสนาหรือเปล่านะคะก็เชื่อแบบนั้นต่อไปนะคะจงกำความเชื่อแบบไหนที่คุณเชื่อไว้แน่นๆนะคะถ้าคิดว่าเชื่อแบบนั้นแล้วชีวิตเปลี่ยนเชื่อต่อ
มาสปืนสปาร์กันหน่อยแล้ว
ไม่ต้องรอใครสวัสดีโค้ชแปมคุณนิพาพรคุณชยากร โค้ชนัท โค้ชหญิง ครูอลิสบอสครูเจส้มพรสวรรค์สวปลาว ครูเอลสุริรัตน์ครูแอมมอนคุณเล็ก คุณใหญ่ คุณไข่คุณปาคุณแคตตี้ สวัสดีคุณปุยนุ่ม สวัสดีโค้ชนัทค่ะมาเร็วมายามัวช้าอึดอาด ให้มันสปืดสปาดกันหน่อยสายเร็วเข้ามาค่ะ
มาวันเวลา
มันไม่คอยมา enjoy ปล่อยใจให้จี๊ดจ้าสวัสดีคุณวิยา สวัสดีโค้ชหญิงคุณศิรประภาคุณชมพูนุชค่ะคุณดาวสวย รวยหมื่นล้านนะคะฟินแลนด์สวัสดีครูเอี่ยวด้วย
ทุกวันให้
สวัสดีมาดามหนิงค่ะ จืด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  เหตุผลของคนสำเร็จเป็นอย่างไร ถ้าใจได้ก็เข้ามาค่ะ รอคอยวาสนาเชิญช่องอื่นค่ะที่นี่ไม่ต้องดูแล้วนะคะ ไปดูคนอื่นนะคะ
สปืนสปาร์ที่จาดกันหน่อยแล้ว
สายตอนย้อนดูที่อื่นเลยค่ะ
แล้วสิเรา
อย่ามัวนั่งซึมเดียวไม่ทันเขา มาเปลี่ยนชีวิตพิชิตความฝันสปืดสปาจิจ้ากันสิจ้า มาสิคะลุกขึ้นมาเร็วพัน ทำให้วันเป็นของเราทุกวัน สร้างสวรรค์ในหัวใจใจเธอยังสู้ไหมปล่อยใจให้สปืดสปา เย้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  ช่องนี้สถานีความสุขเปิดแล้วค่ะกับคลื่นใหม่โคตรใสไลเลย กุจิตาสายฮาพามหารวยค่ะ ถ้าคิดว่าความสุขเปลี่ยนแปลงชีวิตไม่ได้เชิญนั่งเศร้าต่อค่ะ ไปต่อไม่รอแล้วค่ะ ขออนุญาตเรียกองค์ เชิญอยู่กับชีวิตเดิมๆต่อไปค่ะ
สเปอร์สปาที่จาดกันหน่อยแล้ว ได้เวลาเฮลกันแล้วสิเรา อย่ามัวนั่งซึมเดียวไม่ทันเขา
ใส่ชุดนอนมั่งคั่งค่ะ
พิชิตความฝัน
สวย สเปอร์สปาจิจาดกันสิจ๊ะ มาสิคะลุกขึ้นมาเร็วพัน ทำให้วันเป็นของเราทุกวัน สร้างสวรรค์ในหัวใจใจเธอยังสู้ไหมปล่อยใจให้สปืนสปารู้จักบ่ รู้จักบ่พี่ดองสปืนสปา ตอนย้อนเชิญช่องอื่น แม้ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนคลื่นเพื่อรอคุณค่ะ
สเปอร์สปาที่จาดกันหน่อยแล้ว ได้เวลาเฮลกันแล้วสิเรา อย่ามัวนั่งซึมเดียวไม่ทันเขา ปรับเปลี่ยนชีวิตพิชิตความฝัน
สปืนสปาจิจ้ากันสิจ้า มาสิคะลุกขึ้นมาเร็วพัน ทำให้วันเป็นของเราทุกวัน สร้างสวรรค์ในหัวใจใจเธอยังสู้ไหมปล่อยใจให้สปืนส
กันสิเรา
สปืน อ่ะมาครูดาวผ่องศรีด้วยสวัสดีค่ะอ่ะโอเคพร้อมแล้วค่ะนักเรียนค่ะสายตอนยอนนะคะสายรอบุญวาสนาเชิญไปหน้านะคะลูกค้าแม้ไม่รับนะคะไม่ต้องมาเมนให้เปิดพื้นที่ถ้าไปดูเขาเข้าดูครูสิตาไม่ได้แล้วบล็อกเรียบร้อยนะคะสายอารัมภบทสายรันทดในชีวิต <laughs> สายแบบว่า <laughs> ฟ้าลิขิตชีวิตกูเชิญช่องอื่นนะคะที่นี่เป็นช่องของคนที่อยากพัฒนาตัวเองที่นี่เป็นช่องของคนที่อยากเปลี่ยนแปลงชีวิตที่นี่เป็นช่องแห่งปาฏิหาริย์ในชีวิตคุณกำลังเรียนกับครูสิตาสายฮาพามหารวยนะคะคุณกำลังเรียนกับผู้หญิงคนนี้นะคะไม่ต้องมีเวทมนต์ค่ะไม่ต้องมีมนต์คาถาค่ะไม่ต้องใช้มายาค่ะแต่สิ่งที่ได้มาคือความรู้สึกของจริงนะคะวันนี้จากคนติดลบ10 ล้านเหลือเงินติดตัว20 บาทค่ะ เจอกฎวิทยาศาสตร์นะคะมารวยมารอดด้วยกฎวิทยาศาสตร์นะกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะคะวันนี้หลายคนอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตอ่ะเดี๋ยวเช็คสักครู่หนึ่ง อ่ะหลายคนนะคะอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตแต่ว่าอุ๊ยครูขามันเปลี่ยนแปลงไม่ได้เลย หนูจะทำอย่างไรดี